ถ้าไม่มีเสื้อสีให้ถอดเสื้อแล้ว
มีสีเหลืองนะครับ
ใช้สีหนังเลยค่ะ
เป็นสีกระปุก
ไม่ถอดเสื้อถอดกางเกงค่ะท่านพอเสนอมานะคะ
สีแดงยอมแพ้เลยครับ
ตอนนี้กำลัง
อ่าตอน
นี่นะคะ
เกณฑ์
นี้กำลัง
ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเหลือง
นักกีฬานะคะ
เดี๋ยวนับใส่กันครับว่า
นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ
เท่าไหร่ครับ สีแดงน่าจะมาเยอะครับ เพราะว่าอัดฉีดสวย
ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีแดงนะคะ
อ่ากีฬาชุมชนวันนี้มีอะไรบ้างคะคุณครูจิ๋ว
อัดฉีดเยอะ กีฬาชุมชนนะครับ มีนี่แหละพื้นบ้านนะครับ กีฬาพื้นบ้านก็ชิงรางวัลครับ แล้วก็มีประเภทกีฬาที่เป็นกติกาครับก็คือ
วอลเลย์บอลสุภาพสตรี
วอลเลย์บอลผสมครับ
วอลเลย์บอลผสมนะคะ
ผสมเราจะผสมกันในสนามเลย
เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลา
เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาไม่ต้องรอ
เล่นไม่ดีก็เปลี่ยนออก
หนึ่งหกหกเก้าผสมชายหญิงครับ ผสมชายหญิง
ผสมเลยค่ะ ผสมเลยค่ะ
ผสมชายหญิงครับ
ค่ะ
ลงเล่นวอลเลย์บอลครับ
อ่าสีแดงขออีกสามคนค่ะ
สีแดงอีกสามคนครับ ปรากฏ
วางจานก๋วยเตี๋ยวสักครู่สวมเสื้อสีแดงลงสนามด่วนค่ะ
วางกล้องสักครู่ครับ ฝากไว้
นะคะมาดูนะคะกีฬาชักเกยอร์นะคะ สีระหว่างสีเหลืองกับสีแดงนะคะ
ออกมาแล้วครับเอามาสักครู่ครับเรียกว่าพูดจนไฟดับนะครับ
กำลังเกี่ยงกันนะคะ สีไม่
อ่ะสีแดงยังมีอีกไหมครับ
นักกีฬาไม่เสมอกันนะคะ
อ๋อยังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่อีก อย่าเพิ่งเคี้ยว มาก่อน
ต้องบอกว่าคนลวกหยุดการลวกนี้นะคะ
โรงทานกำลังขายดีครับตอนนี้
โรงทานกำลังขายดีนะคะช่วงนี้
ใครอยากทานเชิญทานเลยนะครับ อ่า ท่านผู้บริการโรงเรียนของเรานะครับ ไปเป็นกรรมการเองเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะห่วงศักยภาพของเชือกครับ
สีแดงสีเหลืองเหมือนเยอะกว่า
สีเหลืองนะครับ
สีเหลืองนับค่ะ
สีเหลืองนะครับ สีแดงยังมีอยู่ตรงไหนไหมครับอ่าคุณยายอ่าดูดูผ้าถุงของท่านดีๆนะครับ เดี๋ยวฟ้ามันจะแลบ
ระวังผ้าถุงนะคะคุณยาย
ระวังผ้าถุงนะครับ ผมเป็นห่วงผ้าถุงแพง
อ่ะกันกันเอา
มีแต่ผ้าไหมนะ
ถ้าหลุด
ให้ให้มันโต
ร่วมบริจาคได้นะเราจะเก็บเป็นของโรงเรียนนะคะ ถ้าหลุด
อ่า อ่าไลฟ์สดกรุณาเซ็นเซอร์ด้วยนะครับ ถ้าหลุด
ฮะแดงกี่คนคะ ข้างละยี่สิบหกคน
ข้างละ
อ่านับ
ข้างละยี่สิบหกคนครับ
สีเหลืองกี่คนคะ อ่า สีเหลืองยี่สิบหกสี
ข้างละ 26
สีแดง
แดง
คนนะคะ นักกีฬาเคียงกันนะคะ
ยี่สิบหกโอเคสองหก
สีแดงกับสีเหลืองนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยทักทาย
สองหก
มีช้างสี่เชือกสี่สองหกโอเคครับ
ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆนะคะ
สี่
อย่างช่องน้องสีดอบุญชูด้วยนะคะ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับ สีเหลืองพร้อมขอเสียงหน่อย สีแดง สีแดงเอ๊ะคนข้างหน้าน่ะเนาะ
เหมือนกับครูจิ๋วเลยอ่ะ
ยอมไม่ได้เลยหน้าตากับบุคลิกไม่ได้เลย อ่ะถ้าพร้อมแล้ววันเดินอายกนะครับ
ดึงแล้วนะคะดึงแล้วนะคะ
ฝ่ายเครื่องเสียงนะครับ มีเพลงแดนไหมครับ เพลงแดนมีขายไหมครับ ถ้าไม่มีอ่าระวังผ้าถุงครับ นั่งดีๆครับ ระวังผ้าถุงครับอ่ะสีแดง สีแดง สี
สีแดง
เหลืองสี
อ้าสีแดงไปแล้วนะคะสีแดง
แดง สี เหลืองสีแดง สีเหลือง สีแดง คุณยาย คุณยายถอดรองเท้าแล้วนะครับ เนื่องจากรองเท้าเป็นรองเท้าสกอร์
ต่อไปจะถอดกางเกงนะมันเกะกะ
แพง อ่ะอ้าวเอาจริงด้วยอ่ะสีเหลืองวิ่งไปทำไมหนึ่งคนครับ สีเหลืองวิ่งไปทำไมหนึ่งคน กรรมการเช็คด้วยครับ กรรมการเช็คด้วย กรรมการเช็คด้วยครับ สีเหลือง
สีแดง
สีแดง
อ้าวสีแดงจะชนะแล้วนะคะ
สีเหลืองผมว่าเชือกขาดแน่นอนวันนี้ ผมว่าเชือกขาดแน่นอน
เชือกไม่ขยับเลย
อ่ะสี
สีแดงจะชนะแล้วนะคะ
เหลืองสีแดง สีเหลืองสีแดง
อ้าว
คุณยายทำหน้าสวยๆด้วยครับ
เอาแล้ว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 กลับคืนแล้วนะคะ
ทำหน้า
กลับสีแดงคืนแล้วนะคะอ้าวเร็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 วอ้าวอ้า
สวย สวยเหลือเกินเอ้ ย
วสีเหลืองชนะนะคะ
คุณยายมัวแต่ทำหน้าสวย
คนคุณครูจิ๋วไม่ได้
อ่ะ
สีเหลืองลงมาในระนาดเลยนะคะ
ปรากฏว่าฟาวล์ครับ ฟาวล์ดึงใหม่ครับ อ่ะไม่ไม่ต้องถอดรองเท้าครับ ผมได้หลายคู่แล้วครับ
ฮะ
อ่านักกีฬาอยู่ในสนามครับเช็คเช็คนักกีฬาครับ
อ๋อนักกีฬาอยู่ในสนามก่อนนะ
อือฮึ
อ๋อมัวแต่ทำหน้าสวยๆนะครับ อ่า พี่สายันครับ คนเมืองขุนแผนครับ พี่สายันเปิดเพลงแดนด้วยนะครับ
เราจ้างมาเปิดนะ
อ่า เช็คตัวนักกีฬาครับ ตรงตามบัตร
นี่แค่กีฬาแรกนะคะต้องต้องอย่าลมอย่าดมอย่าหมองแล้ว
ประชาชนหรือไม่ อ่ะยังยังกลับมาสวยเหมือนเดิม
อ่าขอบคุณท่านผู้อำนวยการประสบศักดิ์ทีมหัวช้างนะคะ
ครับผม
จากโรงเรียนบ้านโนนโพนะคะ ได้ร่วมสนับสนุนในกิจกรรมกีฬาสีภายในนะคะ
ไปรับใช่ไหมครับ
ขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านผู้อำนวยการด้วยนะคะ
อ่า เชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับรับ รางวัลครับ
อ่าขอบคุณท่าน
คุณครูสุมาลัยกำจรครับ
อันนี้เป็นแรกโชว์ออเดิร์ฟค่ะออเดิร์ฟค่ะ
แบงค์แรกโชว์นะครับ ออเดิร์ฟนะครับ
ขอบคุณ
อ่ แบ่งกันยังไงครับ ฉีกครึ่งคงไม่ใช่ นะ กินร่วมกันไม่ได้
ก็ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็สงสัยต้องมาที่ตรงนี้แหละค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกทีสำหรับนักกีฬาทั้งสองที
สีเหลืองชนะแล้วนะคะสีเหลืองชนะแล้วนะคะ สีเหลืองฝั่งนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะสีเหลืองชนะแล้วนะคะ
ม น่ารักมากครับ
ส่วนช่วงบ่ายนะคะ ประธานสีเตรียมนักกีฬาวอลเลย์นักกีฬาฟุตบอลด้วยนะคะ
อ่า พี่เพื่อผ้าแดงเขาไปโดนตัวอะไรมาครับ
ค่ะ
ทำไมเขาถึงกรีดกราดขนาดนั้น เขาไปโดนอะไรมาอ่ะต่อไปเป็นนักเรียนครับ นักเรียนสีแดง และสีเหลือง ชายหรือหญิงก่อนครับ อ่า
อนุบาล
อนุบาลครับ
อนุบาล
ใช่ครับผม
อ้ามาอีกแล้วค่ะขอบคุณ
อนุบาล มาอีกแล้วครับ ทานน้ำใจ
ทางน้องเปิ้ลนะคะ
หลั่งไหลสู่ นักเรียนโรงเรียนบ้านตาทิตครับ
น้ำอัดลมหนึ่งแพ็คใหญ่ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากๆครับมันหมาหนึ่งเรื่อยๆครับ
แล้วก็
คุณแม่ของใบบุญครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ค่ะค่ะ
ทางน้องเปิ้ลน้ำหนึ่งแพ็คใหญ่มะม่วงนะครับ ซึ่งหากินฤดูนี้ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ค่ะ
แล้วก็เงินอีกหนึ่งพันบาทครับหมันหมัน
ค่ะ ขอเสียงตบมือด้วยนะคะ
เฮงเฮงเรื่อยเรื่อยๆเขาเสียงมือดังๆครับ
อันนี้ประธานสีเหลืองนะคะ
คุณ
ในกระเป๋ามีแต่เงินนะคะ
คุณแจครับ
อัดฉีด
คุณแจน่าจะรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าครับ
อ่าถอยรถ
มีกุญแจหายครับ กุญแจหายครับอาอยู่ที่กรมรายการนะครับ แล้วก็มีอันนี้ตราอะไรครับเนี่ย
สิบเอ็ดรอดอ
อ่ามีกุญแจบ้านตราแรดครับ <laughs> เอ่อเจ้าของบ้านนี่น่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอ่าจริง ๆ นะครับ ผมอ่านถูกนะนี่ ผมอ่านเป็นนะนี่
เอาประชาสัมพันธ์ถึงประธานสีนักเรียนแต่ละสีให้เตรียมนักกีฬาอนุบาลชักเขยอที่กลางสนามเลยนะคะ
อ่า
นักเรียนเอานักกีฬาลงสนามได้เลยนะคะ ประธานสีแต่ละสีนะคะด้วยความรวดเร็ว
ประธานสีเหลือง เด็กชายเต้ครับ ประธานสีแดง
อ่าขอบคุณนะคะ พังน้องเปิ้ลนะคะร่วมบริจาคหนึ่งพันบาทค่ะ
ยังไม่ถึงเวลา
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับพังน้องเป็นนะครับ จาก FC พังน้องเป็นนะครับ บริจาคเสื้อ 50 ตัว a d i d a s ด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่านะครับ สีเหลืองนะครับ แล้วก็แล้วก็เงิน 1,000นะครับ แล้วก็ขนมอ่าหลายห่อนะครับ แล้วก็มีน้ำแพ็คนะครับ แล้วก็มีมะม่วงนะครับ ประธานสีเหลืองอาเต้มารับสปอนเซอร์นะครับ เอาสปอนเซอร์ คุณครูอธิการสะดวกมอบสปอนเซอร์ให้เด็กไหมครับ มาเอาสปอนเซอร์อาอูดครับอูดอ่าประธานสีแดงนะครับ มาเอาสปอนเซอร์นะครับ โอเค
โอเคนะคะ รายการตามสูจิบัตรเลยรายการที่ 001 วิ่ง
ใช่ครับ สีละหนึ่งลังครับ
50 เมตร อนุบาลหญิง
สีละหนึ่งลัง
ประธานสีค่ะ ฝ่ายยืนถือ เส้นชัย ฝ่ายเส้นชัย ริบบิ้นนะคะนักเรียนริบบิ้นมาถือด้วย
ฝ่ายถือเส้นชัยนะครับ สีละหนึ่งคน ส่งตัวแทนสีละหนึ่งคนมาถือเส้นชัยครับ
อ่ารายการที่ 001 วิ่ง 50 เมตร อนุบาลชายนะคะ นักเรียนประธานสีพานักเรียนไปที่จุดปล่อยตัวนักวิ่งด้วยนะคะ
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะ
เดี๋ยวนี้เลย
เป็นกำลังใจช่องเล็กๆ อย่างช่องสีดอบุญชูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
ประธานสีแดง พี่บานประธานสีเหลืองพี่เต้นักเรียนพานักวิ่ง ไปที่จุดปล่อยตัวด้านใต้ที่ใต้นะคะ หน้าห้องอนุบาลนะคะ